จัดฟันที่ Clearisma ก็คือเป็นแบบมองไม่เห็นเครื่องมือทำให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ เวลาทานข้าวอะไรก็สะดวกค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อจูนนะคะ ตอนนี้ก็หาคุณหมอเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เพราะจัดฟันเสร็จแล้วค่ะ ใช้เวลาทั้งหมด สิบเอ็ด เดือนค่ะ เริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เดือนที่ สอง เดือนที่ สาม ก็เห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ ก็จัดฟันเสร็จก็มั่นใจขึ้น เวลายิ้มก็ยิ้มได้เต็มที่มากขึ้น ก็ถือว่าแก้ไขได้ตรงจุดค่ะ ค่อนข้างดีเลยค่ะ ซึ่งมีการ consult กับทางคลินิกผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะ ก็ถามปุ๊บก็ตอบเร็วดีค่ะ ก็ใส่ใจเวลามีคำถามอะไร ก็รอไม่นานค่ะ ก็ตอบเลย ก็สะดวกมากค่ะ เพราะว่าติดต่อผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ ทำให้เราไม่ต้องเข้ามาพบกับคุณหมอทุกๆเดือนเหมือนการจัดฟันแบบอื่นๆค่ะ Clearisma ก็ใส่ใจดูแลมาตลอดนะคะ ระยะเวลา สิบเอ็ด เดือนที่จัดฟันมา ก็ถือว่าพอใจค่ะ ก็จริงๆก็แนะนำเพื่อนไปแล้วหนึ่งคน แล้วก็มาเป็นลูกค้า Clearisma จัดฟันที่นี่ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ ก็จัดฟันที่ Clearisma ก็คือเป็นแบบมองไม่เห็นเครื่องมือ ทำให้ใช้ชีวิตได้ตามปกติ เวลาทานข้าวอะไรก็สะดวกค่ะ เข้าพบคุณหมอเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้นค่ะ ครั้งแรกก็มาเคลียร์ช่องปากค่ะ และครั้งที่สองก็มาติดปุ่ม attachment แล้วก็รับเครื่องมือไปทำที่บ้าน และครั้งที่สาม ครั้งนี้ก็เป็นครั้งสุดท้ายก็คือมาเอา attachment ออกแล้วก็รับ retainer ค่ะ สำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องฟันไม่สวยหรืออะไรอย่างเงี้ยลองมาปรึกษา Clearisma ให้ Clearisma ดูแลนะคะ ทันสมัยคุ้มค่าและก็ประหยัดเวลาค่ะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นเคสรีวิวอยู่ด้วยนะคะ ก็คือ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ราคานี้คือจบทุกอย่างไม่มีบวกเพิ่มอะไรใดๆทั้งนั้นละค่ะ ใครอยากรู้ว่าคุ้มค่าแค่ไหนมาเป็นเคสรีวิวแบบจูนได้นะคะ จัดฟันใสเลือกเทคนิค Clearisma ค่ะ